ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ 5 เมษายน 2567 นะคะ ซึ่งเช้านี้นะคะ แอดก็ได้ลงตัวเลขแนวทางล็อกลาวพัฒนาไปแล้วนะคะ หลายท่านหลายคนก็เข้าไปเลือกเบิ่งแล้ว หลายท่านหลายคนที่เข้ามาใหม่บ่ทันรู้จัก ไปเบิ่งเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ล็อกลาวพัฒนาเข้ามาแล้วสองงวด นี่งวดที่สาม นี่งวดที่สามนะคะ งวดแรกเข้า งวดที่สองก็เข้า งวดที่รองน่ะเข้าทั้ง 24 ทั้ง 20 นะคะ ค่ะ พอมาเริ่ม EP 1 นะคะท่านผู้ชมค่ะ EP 1 เข้าไปที่ 15 เนาะ EP 2 เข้าไปที่ 19 เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคน อย่าพลาด EP 3 EP 3 แอดลงไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไปติดตามเบิ่งเลยนะคะ ไปไล่เบิ่งเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าอย่าพลาดนะคะ อย่าพลาด ล็อกลาวพัฒนาแอดลงไปแล้ว ไปเบิ่งเลยนะคะเด้อ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปวัดใจ ลาววัดใจนะคะ คำว่าวัดใจคือหยัง มันน้อยชุด มันน้อยชุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ วัดใจคือน้อยชุด สิแม่นตัวใด ท่านผู้ชมสิมักนำบ่ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปดูด้วยกันเลยว่าตัวเลขแนวทางที่แอดสิลงไปนี่ วัดใจจริงบ่เนาะค่ะเนาะ ที่สำคัญ ท่านผู้ชมมักนำบ่ ตรงใจท่านผู้ชมบ่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ อย่าลืมว่าแลงนี้มีไลฟ์สด แอดจะไปปู่พญานาคนะคะ ปู่พญานาค แอดจะไปปู่พญานาค เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเตรียมไว้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตอนแลงน่าจะบ่เกิน 4 โมงครึ่ง หรือเกือบ 5 โมงนี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาไปดูล็อกวัดใจ โอ้ บ่แม่นล็อกวัดใจ ลาวพัฒนาวัดใจด้วยกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาเบิ่งไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาชุดวัดใจ ลาวพัฒนาชุดวัดใจนะคะท่านผู้ชมค่ะ วัดใจจริงบ่ ท่านผู้ชมมักนำบ่เนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมเบิ่งนำ มักนำบ่ งวดที่แล้ว งวดที่แล้ว 1819 เฉพาะชุดวัดใจนะคะ 1819 แล้วก็ 4849 นะคะ 1819 4849 งวดนี้ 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 เลขชนกัน งวดนี้ 19 เอาตัวเก่ามากค่ะท่านผู้ชมค่ะ 19 10 แล้วก็ 49 40 มีแค่นี้ มีแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมว่ากลับพร้อมเด้อค่ะเด้อ กลับนำพร้อม กลับนำพร้อมนะคะท่านผู้ชมค่ะ ลาวพัฒนาชุดวัดใจ ลาวพัฒนาชุดวัดใจนะคะ เดี๋ยวแอดกลับให้เลย 01 91 04 94 เอามีแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางมีแค่นี้ มี 8 ชุด มี 8 ชุด ตัวเลขแนวทางมีแค่นี้ ถามว่า แอดกำลังจะเน้นให้ แอดกำลังจะเน้นให้ท่านผู้ชม ตัวเน้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ 49 กับ 04 49 กับ 04 คือตัวเน้น 49 กับ 04 คือตัวเน้น เดี๋ยวแอดขอมืออีกจักหน้อยก่อน อยากจะเน้นย้ำให้ท่านผู้ชมคักๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ ขอเวลานิดนึง ตัวเลขแนวทาง เที่ยวก่อนมา 1 เที่ยวนี้คิดว่าสิมา 4 <coughs> แต่ว่าถ้ามา 1 ก็ท่านผู้ชมกันไว้ บ่กันละซื้อเบิดละ แต่ว่ามาเน้น 49 กับ 09 นะคะ เอ้ย กับ 04 นะคะ ตัวอื่นก็จับไว้ อย่าให้หลุด ตัวอื่นก็จับไว้ อย่าให้หลุด 2 กับ 5 มา 5 มา 0 มา 1 มาทั้ง 2 ทั้ง 5 ค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขแนวทางชุดวัดใจ ท่านผู้ชมจัดไว้เบิดเลยก็ได้ แอดกำลังสิพิจารณาว่าคนใดที่งบน้อย งบน้อยอีหลีนะคะ แต่ว่าเพิ่นอยากได้ 10 บาทประมาณนี้นะคะ แอดก็เลยกำลังพิจารณาอยู่ ยังมีเวลาอยู่ เดี๋ยวเด้อค่ะ แป๊บเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ แป๊บเดียวนะคะ เที่ยวนี้เน้นติด 4 เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เน้นติด 4 ไว้ เน้นติด 4 ไว้ สรุปก็คือตัวเลขแนวทางที่แอดเน้นให้คือ 49 กับ 04 49 กับ 04 49 กับ 04 นะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางชุดวัดใจ วัดใจอีหลี แม้แต่ตัวเจ๊นางเองนะคะ ก็วัดใจเจ้าของคือกันนะคะ ตัวเลขออกมามันได้ 19 91 10 01 49 94 40 04 แอดตัดสินใจเอา 49 กับ 04 นอกหมู่นั้นเป็นตัวรองเนาะค่ะเนาะ นอกหมู่นั้นเป็นตัวรอง มันต้องวัดใจอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอา ระหว่างสองชุดนี้ ชุดใดสิมาเนาะค่ะเนาะ ทั้งนี้และทั้งนั้นมื้อแลง บ่เกิน 5 โมง แอดจะไปปู่พญานาคอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าเคยได้กับเพิ่น แล้วก็สิรวบรวมเงินที่พ่อแม่พี่น้องเฮาเฮ็ดบุญมานำ ก็บ่หลายคนดอกค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเพิ่งตะรู้ เพิ่งกะรู้ไผก็ได้นะคะ ก็สิผู้ละ ที่เห็นๆ อยู่นี่ ปู่ฤาษี 200 อีกผู้หนึ่ง 100 อีกผู้หนึ่งบ่รู้ว่าเท่าใด เพิ่นอยู่บ้านใกล้ๆ กับแอด เพิ่นย่างมาเว้าอยู่ เท่าใดก็แล้วแต่ บ่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าต้องเท่านั้นเท่านี้เนาะค่ะเนาะ เป็นการทานโดยใจ เป็นการซ่อยกัน เป็นการต่อบุญนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบการนำเสนอไปเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านทุกคนมีโชคกับลาวพัฒนาชุดวัดใจนะคะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณ อย่าลืมแชร์ไป ผู้ละสี่แชร์ห้าแชร์แน่เนาะค่ะเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮามาฮู้จักตัวเลขแนวทางนำกัน ถ้ารัฐบาลไทยมันหลายมื้อ เฮาก็เอาลาวนี่ล่ะ จันทร์พุธศุกร์ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ